สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรมาอีกแล้ววันนี้อากาศ ค่อนข้างร้อน <laughs> ก็ยามบ่ายค่ะทุกคน จิบกาแฟแล้วก็คุยกันเนาะ วันนี้ธนพรมีเรื่องตื่นเต้น มีเรื่องตื่นเต้นจะมาบอกว่าที่ธนพรอ่ะเริ่มทำแอปmoomallเนาะมาได้ เริ่มทำจริงจังเลยอ่ะเมื่อเดือนพฤศจิกาเนาะพฤศจิกาธันวามกรากุมภา4เดือนเต็มนะทุกคน4เดือนเต็มธนพรอ่ะมีรายได้ <laughs> มีรายได้ที่แบบว่านี่เดือนมีนาน่ะซื้อของอ่ะโดยที่ไม่ต้องใช้เงินตัวเองในกระเป๋าเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ได้ใช้เลยจริงๆเพื่อนๆแล้วเมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดด้วยนะว่ามันจะมีแบบนี้อ่ะมันจะเป็นไปได้จริงอ่ะตอนที่ชวนคนเนาะชวนคนแรกๆอ่ะเราก็ยังได้น้อยอยู่อ่ะเดือนแรกได้น้อยน้อยอ่ะหลักร้อยอ่ะทุกคนอันนี้พูดกันเรื่องจริงเนาะเพราะว่าเราไม่มโนอ่ะเราไม่สร้างภาพเราพูดความจริงเลยเดือนแรกเราได้น้อยเดือนที่สองเราจะได้เพิ่มเป็น step step ขึ้นมานะคะแล้วแบบเดือนนี้คือ <laughs> ดีใจมากอะทุกคนแล้วแบบสั่งซื้อของอ่ะโดยที่ไม่ต้องใช้เงินตัวเราเองแล้วเนาะและเราก็ยังมีเงินเหลืออีกนะเหลืออีกในบัญชีทุกคนตื่นเต้นเนาะ <laughs> ใครอยากทำทักมาหาธนพรได้นะมีคำแนะนำดีๆนะคะแล้วก็มีโค้ชมีอาจารย์ที่แบบเก่งอ่ะที่พร้อมให้คำปรึกษาได้เลยนะยังไงก็ทักธนพรมานะคะ